ครับเขาว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ นะครับ บางทีตาของเรา มองผ่านสีนั้นสีนี้ก็คงจะ ไปปรับเปลี่ยนอารมณ์ของจิตใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์เล็กๆอาจจะไม่ ดีนักลึกซึ้งนักนะครับแต่ก็พอ ฟังรู้เรื่องบ้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ งั้นก็มาฟัง รักคนใส่แว่น แว่นนี้เปรียบเสมือนสีของอารมณ์นะครับ รักคนใส่แว่นนี้เป็นอย่างไรเรามาฟังดูครับ มีรสนิยมวิไลต้องใส่แว่น พิษแก่นแกนที่เห็นและเป็นอยู่ แว่นฤดี ดังยานให้ยังรู้ ในอัตตาตัวกูเป็นเช่นไร สวมแว่นแดงโลกก็แดงให้แรงร้อน เปลวเพลิงฟ้อนเต้นเร่าพร้อมเผาไหม้ ใส่แว่นเหลืองแห้งแล้งในหัวใจ พืชพันธุ์ไม้เหี่ยวเฉา ใกล้เหงาตาย หยิบแว่นเขียว ถูกใจมาใส่เล่น โลกก็เป็นสีเขียวได้โดยง่าย เคยห่อเหี่ยวเหลืองแดงร้อนแรงร้าย ชื่นสบายธรรมชาติสะอาดตา แล้วหยิบแว่นนิยามสีครามอ่อน ก็คลายร้อนดังวิหกเหินเวหา บินสูดกลิ่นเสรีภาพสุดสายตา แม้จะเป็นนกฟ้าไม่เห็นฟ้า เหลือบไปเห็น แว่นฤดีสีชมพู วูบหนึ่งจึงรับรู้ฤทัยว่า เห็นความรัก ครองโลก เต็มอุรา รอยยิ้มแต้มเต็มหน้า ทุกหน้าคน ลองเลือกแว่นหัวใจใส่สีเทา มองเป็นเงาซ้อนความหมายฉงายฉงน ยืนตรงกลางที่เป็นกลางอย่างวกวน ด้วยเป็นโลกของคนจึงวนวก หยิบกันแดดสีดำขึ้นสวมใส่ มืดทันใดคล้ายตะวันใกล้ตก ฟ้าพลบค่ำครามครันหวั่นสะทก รำพึงในหัวอกตลอดทาง จึงหยิบแว่นสายตามาสวมใส่ มองเห็นโลกสดใสไปทุกอย่าง เขียวเหลืองแดงดำหม่น ฟ้าซีดจาง ใสสว่างถึงดวงจิตทุกทิศทาง เห็นคนสวยยิ้มละไมก็ใส่แว่น เธอโลดแล่นอยู่นี่ไงใกล้เคียงข้าง มิตรภาพหยิบยื่นระหว่างทาง ป่วนหัวใจที่เป็นกลางให้รักเธอ